สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Buabucha Hahay นะคะ วันนี้หนูมาอยู่ในเกม
Horizon Forbidden West เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาจัดการอะไรอ่ะบัวบัว
อืม จระเข้ตัวที่ว่าชื่อว่า Snapmaw ค่ะ
ชื่อว่า Snapmaw นะครับในเกมเนาะ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราต้องเจอ Snapmaw แล้วนะครับ
ค่ะ
นู่นไง สองตัว
โอ้
Frost isn't gonna do much.
มันแพ้ไฟ ต้องใช้ธนูไฟนะครับ ไปละ พัง โดนละ โอ้ยมันดำลงน้ำ โอ้โห มันยิงน้ำแข็ง อือหือ มาแล้วครับ โอ้โห มา หลบไปก่อน หลบอีก หางมันยาวมาก ต้องระวังหางมัน หลบข้าง
Trees full of layers.
นั่นไงล่ะ
What happened here?
นี่เราใช้นี่นะครับ หยุดเวลานะครับ ในการยิงมัน มาแล้ว มาที่ เป็นกระสุนละ โอ้โห มาละ กินยาก่อน ฟื้นฟู ฟื้นฟู มา มันยิงน้ำแข็งมา มันยิงน้ำแข็งมา หลบด้านข้างก่อน เอ้ย เสร็จไปหนึ่งครับ อันนี้คืออสูรจักรกลนะครับ เสร็จแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลย หลับอยู่ เดี๋ยวเราย่องไปนะครับว่า ย่องไปข้างหลังเขาจะรู้ไหม เจ้านกอย่าร้องสิ เสียงดัง โอ้หลับอยู่นะครับ หลับอยู่ เราจะค่อยๆย่องนะครับ ฮะ เฮ้ย ตื่น โอ้ไม่นะ นี่แน่ ใครจุดไฟบนหลังฉันเนี่ย นี่แน่ ลองช่วยธนูระเบิดดูนะครับ เรียบร้อยไหม เริ่มสงสัยแล้วครับ แต่ยังหาเราไม่เจอ นั่นโดนอีกหนึ่งดอก มาไหม นี่ มาแล้ว
Can take the heat.
ติดไฟแล้วนะครับ กระสุนหมด เอ้า มาละ มาละ อือหือ นั่น นั่น อืม ติดไฟ นั่น โดนลูกนี้ไป มีสะดุดนะครับ มีสะอึกนะครับ เนี่ย เราต้องระวังการโดนจระเข้ฟาดหางนะครับ ล่วงแล้ว ฟัน โอ้ย จระเข้ฟาดหางเป็นท่าไม้ตายของเขานะครับ ระวัง มีน็อกนะครับ มีน็อกโดนที
I gotta load it up.
ไอ้ยังไม่โหลด <laughs> หลบดี หลบทัน โหลดก่อน กระสุนหมด รอก่อนนะพี่ โอ้ย มาแล้ว หลบทัน มา นี่ไงล่ะ มา โดน เป็นไงล่ะ ฟึบเข้ามาแล้วนะครับ โอเค จัดการสำเร็จแล้วครับ
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย